คนงานร้านอาหารนะคะแต่ว่าพอสบโอกาสยามค่ำคืนค่ะก็มีการลงมือโจรกรรมทรัพย์สินที่มีค่าแล้วก็ประกาศขายผ่านทาง
ทะเลาะกัน
Facebook ค่ะ
เอาสิ อีอ้วนกับอีแห้งทะเลาะกัน
นายบุยกว้างกวิงผู้ต้องหาชาวเวียดนามพร้อมพวกรวมอีก
อืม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 
6 คนถูกตำรวจสายตรวจและปฏิบัติงานพิเศษกองบังคับการตำรวจนครบาลหรือตำรวจ
อืมอืม เอา
191 จับกุมพร้อมของกลางโทรทัศน์ LCD 4 เครื่อง
เอา อืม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 
ชุดเครื่องเสียง
อืมอืมมันร้ายอ่ะ
1 เครื่อง รถจักรยานยนต์
มันร้ายละ
1 คัน
เอาได้
จีแพ็ค 2 ชิ้นผงปรุงอาหารและของกลางอื่นๆอีกหลายรายการรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาท สำหรับคดีนี้นะคะมีคนขับแท็กซี่ในโครงการแท็กซี่จิตอาสาได้แจ้งเบาะแสของผู้ต้องหาค่ะ
อืม เอาแล้ว ดอลลาร์เดาแล้ว
ที่ส่วนใหญ่จะว่าจ้างน้องแท็กซี่ที่อยู่ในวินย่านตลิ่งชันให้ไปส่งที่บริเวณนนทบุรีและมีนบุรี
ดอลลาร์เดาแล้ว หนูเป็นตัวเมียนะลูก หนูไปเดาได้ยังไงแก นี่
โดยผู้ต้องหามักจะอ้างว่าให้ไปขนของแล้วก็ฉวยโอกาสลงมือจนกระทั่งคนขับรถแท็กซี่นั้นเห็นผิดสังเกตจึงแจ้งตำรวจจับกุมเอาไว้ได้
ดูพี่เด้ มันนี่เดาโชว์สิลูก เดาโชว์สิลูก จัดไป เร็ว เอา
โดยนายบุยหัวหน้าแก๊งเปิดเผยว่าจะยึดพาสปอร์ตแล้วก็แบ่งงานให้ลูกทีมไปแฝงตัวสมัครเป็นคนงานตามบ้านพัก
ดอลลาร์ทำไมอ่ะ ทำไม ตายแล้ว ดอลลาร์ ดอลลาร์เดาเฉยเลย
ร้านอาหารและอู่ซ่อมรถ
ไม่ใช่ลูก อันนี้มันเป็นท่าของพี่มันน
จากนั้นอาศัยโอกาสในช่วงกี่ลางคืนงัดแงะขโมยทรัพย์สินมีค่าซึ่งบางคนจะทำหน้าที่เป็นสายนะคะ
ไม่ใช่ของเธอ โอ้พระเจ้าหมาฉันวิปริตไปแล้ว อ้ายเอ้ยตายแล้วดูสิอ้าย
คอยส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวของเหยื่อแล้วก็ส่งสัญญาณให้พวกเข้ามายกเขา
อ้วน
ส่วนทรัพย์สินที่ได้จะส่งพัสดุกลับประเทศบางส่วนก็ปล่อยขายใน Facebook
อยากจะบ้า นี่ของแท้เดาเร็วลูก
สารภาพว่าก่อเหตุมาไม่ต่ำกว่า 10 ครั้งในย่านบางบัวทองรังสิตบางนาและประชาชื่น
เดาโชว์ เดา นี่ของจริงแน่นอนเนี่ยมันทำพฤติกรรมที่ไม่ดีเห็นไหม
นอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาหลบหนีอีก 2 คน
น้องมาเลยเลียนแบบเนี่ย